ตื่นเช้ามามื้อนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน บ่มีลมค่ะ ลมมาหลายมื้อแล้วเนาะ เซาลมซะ บ่ต้องลมดอก ตื่นออกกำลังกายมื้อนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาอากาศดี บ่มีลมค่ะ เห็นดอกไม้ ข้างทางก็ถ่ายทุกคนเบิ่งค่ะ แต่ดอกไม้เด้อค่ะเห็ดยังบ่มีดอกค่ะ ดอกไม้ข้างทาง ดอกเดซี่ค่ะ กำลังบาน ยายเจิมก็ย่างไปถนนในพุ่นละ เดินไปถนนใหญ่นู่นล่ะค่ะทุกคน ถ่ายวิวให้ทุกคนดูเงียบๆค่ะ ย่างถึงถนนใหญ่แล้วค่ะทุกคน เงียบสงบดีบ่ค่ะ ไม่มีรถเลยค่ะ ต้นไม้ก็เขียวเห็นบ่ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวยงามค่ะ เพราะว่าวันนี้ เพิ่นบอกว่าอุณหภูมิ จะร้อนถึงยี่สิบแปดองศาว่าซั่นเพิ่นเด้เพิ่นว่า ถ้าเบิ่งดู พยากรณ์อากาศว่าจั่งซั้นเด้ค่ะ เจมก็เดินออกกำลังกายทุกวันแหละค่ะทุกคน ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งดูคุณ แสงแดดต้นไม้บางก็จะเป็นจั่งซี้ ก็มาเบิ่งนี่ค่ะมาเบิ่งอิหยังนำกัน เห็นบ่ มื้อนี้บรรยากาศเงียบสงบงบยายเจิมเดินออกกำลังกายก็ได้ถ่ายดอกไม้ข้างทางให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะเห็นบ่สีสวยบ่ค่ะ สีสวยมากเลย สีม่วงอันนี้ก็มีผึ้งมาตอมค่ะ เห็นไหมเกสร สวยๆค่ะ ออกร่างกายมากก็มาเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งดู ถ้าบ่มีลมก็สิสวยงามอีหลี แต่ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งอันนี้นำค่ะ บ่ได้ถ่ายเบิ่งหลายมื้อแล้ว เห็นไหมคะ ก็จะได้กินนี่ดอกพี่เดี๋ยวเอาผ้ามาคลุมไว้ เชอรี่ค่ะ นี่ค่ะเชอรี่ เอาเบิ่งทางนี้เห็นดู นี่เห็นไหมเชอรี่ พามาคุ้มหมองตำๆพอได้กินค่ะ ทุกคน อยากที่จะพาทุกคนไปดูแม่น้ำไม่ต้องพากหรอกนะ ถ่ายคลิปไปเลยค่ะ เพราะว่ามันสวย มาชมค่ะทุกคน ตอนไม่มีลม มาเบิ่งความแตกต่างของวันนี้นะคะ ที่ไม่มีลมก็จะเป็นอย่างนี้ เจิมก็ไม่ต้องพากหรอกค่ะ ถ่ายวิวให้เบิ่งโลด เห็ดออกแล้วค่ะทุกคน ผลได้เจิงว่าสิบ่เว้าดอกค่ะว่าสิมาถ่ายคลิปเบิ่งซื่อๆเห็นเห็ดออกค่ะก็เลยตื่น เห็ด เห็นบ่ แต่ก็เห็ดอิหยังดอกกินบ่ได้ดอกค่ะเห็นกะถ่ายเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ พอมันออกแล้วซั่นเด้นี่ดอกนี่ เห็นบ่เอาค่ะทุกคน เห็ดเด้อค่ะ เบิ่งใกล้ๆเห็ดออกแล้วนะคะ ออกอยู่ไสออกอยู่ข้างนี่ล่ะบ้านชาวนานี่ล่ะค่ะ มื้อนี้เงียบสงบดีไปแม่น้ำมาก็เว้าซะเนาะค่ะ อันหม้องนี้คืออิหยัง หม้องนี้คือไอ้ เหมือนที่เก็บของค่ะที่เก็บของสมัยเก่า สมัยเก่าโบราณล่ะค่ะทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่มีตู้เย็นเนาะเพิ่นอยู่ในในชนบทเนาะค่ะ ในป่านั่นน่ะก็จะมีไอ้ ของอะไรก็จะเอามาใส่ไว้ในนี้นะคะ เพราะว่ามันเอาไว้ข้างในแล้วมันไม่เสียมันจะเย็นค่ะเอาไว้หน้าร้อนหน้าหนาวหยังก็เอาไว้ได้ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ประตูกับพังพระเอกยังบ่ได้ซ่อมเลยค่ะแต่ไม่ได้มีอะไรเอาไปไว้แล้วนะแต่เขาอนุรักษ์ไว้ต้องเก็บไว้แบบนี้ค่ะ ก็ให้ไว้เบิ่งรุ่นลูกรุ่นหลานอะเนาะ รุ่นอิหยังก็ว่ากันไปเป็นพันปีอิหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่คะทุกคน อันนี้ก็คือสิอันนี้ร้อยกว่าปีแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหมทุกคนคนสมัยก่อนหินก้อนใหญ่ๆก็ออกมาทำได้เนาะเก่งเนาะค่ะไม่โดยไม่มีเครื่องมือใช้แต่ พลังงานอย่างเดียวนะคะสุดยอดเลยค่ะทุกคนนี่ล่ะยายเจิมก็เว้าให้ฟังเด้อค่ะว่าอันนี้เป็นหม้องเก็บของ เก็บของไอ้ก็คือว่า ไอ้ของที่ ที่กินนั่นแหละค่ะของที่กินนั่นแหละเอามาไว้ในนี้นะคะคือตู้เย็นนะคะนี่ก็ยังงามคือเก่าค่ะ บ่มีลมแฮงบ่ได้โรยร่วง ก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูคือเก่างามๆนะคะ ดอกไม้นั่นล่ะค่ะ เอาค่ะไปเบิ่งนำกัน มาดูชมด้วยกันเลยนะมีความสุขความสุขด้วยกันนะคะทุกคน หาหม่องนั่งก่อนค่ะทุกคน มื้อนี้สิมานั่งคุยกับทุกคนไอ้หม่องนี้สันได้ยามมื้อแลงค่ะ เนี่ยไปเดินออกกำลังกายมาสองรอบแล้วก็เลยจะมานั่งหม่องนี้สันเดมันก็แดดสันเดค่ะทุกคนมานั่งหม่องใดมันค่อยสิบ่เหลี่ยมตายายเจอมื้อนั่งหม่องหันบ่ตั้งหม่องนี้บ่เหลี่ยมตาคือเก่าล่ะค่ะ เห็นไหม ก็เหลี่ยมตาเหมือนเดิมนะคะยายเจิมก็ใส่แว่นตานะคะ ทุกคนมันเหลี่ยมตา ยายเจิมก็ใส่ไอชุดอันนี้ไปออกเดินออกกำลังกายค่ะทุกคน สวัสดีไปทางการค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนยายเจิมชนบทสวีเดนค่ะ แดดคือซองตายายเจิมใส่แว่นตาด้วยค่ะ ฟังเสียงนกนำค่ะทุกคน มันแดดมาส่องตายายเจิมแหงกลับกล้องมาทางนี้ก่อนค่ะ มาลาคลิปจังหน่อยก่อน วันนี้ก็เดินออกกำลังกายสองรอบค่ะทุกคน เดินออกกำลังกายสองรอบเลยค่ะ ไปตอนเช้าแล้วก็พาทุกคนไปเบิ่งไอ้รอบๆไอ้บ้านคือเก่าทะเลสาบเหมือนเดิมแล้วค่ะ อะไรเดินออกกำลังกายก็เหงื่อเปียกเลยค่ะทุกคนใส่ชุดอันนี้ออกกำลังกายเลยมื้อนี้จะได้สีเห็นบ่จะได้สีน้ำตาลนะสีผิวแทนนะคะทุกคน เสียงนกยามมื้อแลงตอนนี้ก็จะสองทุ่มแล้วค่ะทุกคน จะสองทุ่มแล้ว ถ้าไปทะเลสาบตัวนี้คือสิงามเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวมื้อหลังค่อยไปค่ะ มื้อนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน เจิมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยค่ะ ขอบคุณที่มารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจิมแล้วก็พระเอก เพราะว่าต้องใส่แว่นตาด้วยค่ะแดดมันแห้งโพด บ่ได้เห็นตาข้างในก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเออเห็นบ่คะ มันก็เหลี่ยมตัวถอดแว่นเนาะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye hello hello. ฟังเสียงนก I hear the bird this evening.